แชร์ว่อนย้อนคำทำนายหมอปลายพลายกระซิบเรื่องนายกคนที่ สามสิบ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะโซเชียลแห่แชร์คำทำนายในอดีตที่หมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายไว้ในรายการแฉเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกถึงเรื่องการเมืองนายกคนใหม่ของประเทศไทยโดยบอกว่าคนนั้นที่จะได้จริงๆจากที่เราเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆเป็นคนใหม่เอี่ยมเลยสดสดสิงสิงน่ากินมากหัวเราะถามว่าเมื่อไหร่ได้คนใหม่อยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคมเช่นเปลี่ยนแปลงไงคะจะไม่ใช่คนเดิมเป็นคนใหม่ๆเข้ามาบริหารประเทศหลายคนเมื่อได้พากันโพสต์คลิปนาทีนี้อีกครั้งชาวเน็ตต่างคอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่าหมอปลายคุณได้ไปต่อเรื่องจริงอย่างหนึ่งคือทำทุกอย่างก่อนพฤษภาคมมันคือเรื่องจริงทั้งการปราศัยและดีเบตแม่นแม้กระทั่งคำว่าน่ากินมากฮ่าฮ่าฮ่ากลับมาศรัทธาคุณหมอปลายอีกครั้งค่ะได้ฟังเหมือนกันค่ะแม่นจริงได้แล้วครับแม่นแม่นเป็นต้นแม่นที่สุดในทุกเรื่องของจริงติดตามมาตลอดและเป็นจริงซะส่วนใหญ่ขอบคุณทุกคำทำนายที่ทำให้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตระมัดระวังการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นขอบคุณมากค่ะใช่ใช่คลิปนี้เคยดูก่อนเลือกตั้งไม่เคยรู้จักคุณพิธาเลยแต่เราเคยเลือกอนาคตใหม่เราเลือกก้าวไกลเพราะเราอยากให้การเมืองเป็นเสียงของประชาชนจริงๆเคยดูอีกรายการก็บอกแบบนี้แล้วตอนบอกเรื่องข่าวดาราตอนนั้นรู้สึกแบบไม่อินแต่ตอนนี้เข้าใจเลยอย่างแม่นขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก horo dot teenee dot com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ